สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Newcastle United Thailand นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 14 ครับ นิวคาสเซิลบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ นิวคาสเซิลทีมอันดับ 4 นะครับ เซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับ 17 นะครับ วันนี้นิวคาสเซิลจะไม่มีโจลินตันนะครับที่สะสมใบเหลืองครบ 5 ใบก็จำเป็นจะต้องพักไป 1 นัดนะครับ 11 ตัวจริงของนิวคาสเซิลครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ปกองหลังมีฟาเบียนแชร์สเวนวัตแมนคีแรนทริปเปียและแดนเบิร์นนะครับกองกลางก็จะได้บรูโน่โจวินล็อกและชอนลองสตาฟนะครับส่วนกองหน้าเป็นเมอร์ฟี่วิลสันและอัลมิลอนซึ่งฟอร์มกำลังร้อนแรงมากๆเลยนะครับวันนี้ผู้เล่นสำรองอย่างจอห์นโจเชวีแล้วก็แซงแม็กซิแมงก็มีรายชื่อกลับมานั่งในซุ้มมานั่งสำรองแล้วนะครับเริ่มเกมนะครับวันนี้เจ้าบ้านมาดีเหลือเกินนะครับเล่นบอลชนิดว่าทีมเยือนนั้นไม่สามารถที่จะตั้งเกมได้นะครับมีจังหวะจ่ายเสียกันหลายครั้งแล้วก็มีจังหวะที่เจ้าบ้านเนี่ยได้โอกาสทำเกมสวยๆหลายครั้งแต่ว่ายังไม่มีความเฉียบคมในแดนหน้านะครับจนมาถึงในนาทีที่ 35 นะครับก็เป็นมิเกล อัลมิรอนอีกแล้วนะครับที่ฟอร์มฮอตเหลือเกินช่วงนี้ยิงให้นิวคาสเซิลออกนำไปก่อน 1-0 นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับครึ่งหลังครับมีการเปลี่ยนเอาคาร์ลวิสันออกที่มีอาการป่วยเล็กน้อยนะครับส่งคริสวูดลงมาและคริสวูดลงมาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับยิงให้ทีมเยือนนำออกเป็น 2-0 ในนาทีที่ 58 นะครับแล้วก็ตามมาด้วยโจวินล็อกครับยิงให้ทีมเยือนนำ 3-0 ในนาที 62 นะครับจากการจ่ายบอลอันคมกริบเลยนะครับของคีรันทิปเปียนะครับและในนาที 89 ครับเจ้าบ้านก็ไล่มาห่างๆ1-3 ครับยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับในนาทีที่ 90 บรูโน่ กิมาไรนะครับก็ยิงปิดฝาโลงให้ทีมเยือนหนีห่างไป 4-1 นะครับแล้วก็บรูโน่นั้นมอบประตูนี้ให้กับลูกชายของเขาด้วยนะครับจบเกมครับนิวคาสเซิลบุกมาชนะไป1-4 นะครับทำให้ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมาในอันดับ 3 มี 27 แต้มนะครับมาดูหลังเกมกันนิดนึงนะครับเอ็ดดี้ฮาวบอกว่านี่ยังไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของทีมนะครับผมพอใจกับผลการแข่งขันที่ออกมาแม้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมจะไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีที่สุดเกมนี้เป็นเกมที่ยากนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านนั้นต้องการคะแนนเป็นอย่างมากนะครับแม้เราจะยิงได้ถึง4ลูกแต่เรายังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเรานะครับเจ้าบ้านครับหลังจากแพ้ในนัดนี้นะครับก็ทำให้หล่นไปในอันดับ 18 มีแค่ 12 คะแนนนะครับหลังจากเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันก็ สั่งปลดราฟฮาเซนฮุตเทิลนะครับผู้จัดการทีมออกทันทีนะครับหลังจากที่พาทีมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่3นัดจาก14นัดจมในอันดับ18นะครับแล้วก็มาเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปถึง4-1ก็ทำให้นี่คือฟางเส้นสุดท้ายของเขานั่นเองนะครับส่วนในวันพุธนี้นะครับมีเกมที่นิวคาสเซิลจะเตะกับคริสตัลพาเลซในเกมคาราบาวคัพด้วยนะครับเป็นรอบ3ในคืนวันพุธนะครับเกมในนัดนี้นะครับทางเอ็ดดี้ฮาวคงจะต้องดูว่าอาจจะส่งผู้เล่นตัวหลักเนี่ยลงหรือไม่เพราะว่าเดี๋ยวในวันเสาร์เนี่ยเราจะมีเกมสำคัญที่จะเตะกับเชลซีด้วยนะครับหลังจากนั้นพอเตะกับเชลซีเสร็จเราก็จะเบรกให้กับช่วงของฟุตบอลโลกนั่นเองครับแม็กซิแมงเชลวี่เอเลียตแอนเดอร์สันทั้ง3คนหายจากอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลงเล่นในหลายๆเกมที่ผ่านมาคิดว่าในเกมคาราบาวคัพทั้ง3คนน่าจะมีรายชื่อเป็น11ตัวจริงนะครับเชลวี่ลงเล่นไปแล้ว3เกมในฐานะตัวสำรองแล้วก็สัญญาของเขาก็ได้ขยายออกไปเป็นที่เรียบร้อยอีก1ปีนะครับหลังจากกลับมาจากอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับก็ต้องดูนะครับนี่คืออีก2เกมสำคัญก่อนที่จะไปเตะฟุตบอลโลกกันนะครับก็มีเกมคาราบาวคัพกลางสัปดาห์แล้วก็เกมที่จะเล่นกับเชลซีในวันเสาร์นี้ด้วยนะครับและนี่คือข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับ